ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงรายสัปดาห์ ในสัปดาห์หน้า ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคม ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวเจ้าเรือนของคุณได้ย้ายราศี ย้ายไปอยู่ในเรือนที่สี่ เรือนพันธุร่วมกับดาวเสาร์ที่ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่เท่ากับศุกร์ไปอยู่กับเสาร์แล้วก็เล็งไปยังเรือนการงานเรือนกัมมะแต่ว่าศุกร์กับเสาร์ก็อยู่ในเรือนพันธุที่เกี่ยวกับครอบครัว ยวดยานพาหนะญาติพี่น้องนะครับแล้วดาวอีกสองดวงที่มีการขยับย้ายในวันที่สี่ธันวาคมนั่นก็คือดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธ อธิบายความมาถึงตรงนี้แล้วต้องบอกว่าสัปดาห์หน้าถ้าประมวลโดยภาพรวมๆแล้วถือเป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของงานหรือมันมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องแก้ไขหรือทำให้มันสำเร็จทันเวลาหรือมันมีอะไรมาเหมือนกับว่า มาทำให้เราเองต้อง เอ่อทำอะไรแบบเร่งๆรีบๆอ่ะนะ นะครับวันจันทร์อังคารก็ชิลๆสบายๆนะครับวันพุธระวังสุขภาพพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่วันนี้เป็นสี่วันที่ดี นะครับชาวตุลถ้ามีเอ่อโปรเจกต์อะไรสำคัญสำคัญอยากจะทำ น่าจะมีความสำเร็จหรือว่า success ได้ไม่ยากนักด้วยรอบวงโคจรและองศาของดวงดาวที่ซินแสหมิงมองเห็นตรงนี้ของชาวลัคนาราศีตุล นอกจากนั้นแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินก็จะขยับดีขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินก็เป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ถึงแม้ว่าอังคารอาทิตย์โคตรแม่งจะไม่ค่อยถูกกันแต่อาทิตย์ก็มาจากเรือนลาภะเท่ากับว่าดาวกระดุมพระและดาวลาลาภะไปอยู่ในเรือนกระดุมพระ ชาวตุลแม่งน่าจะมีเงินพิเศษหรือโชคดีอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องการเงินแน่ๆเนี่ยเชื่อเธอเนี่ยเนี่ยจริงๆเออดูแล้วเนี่ยนะฮะแต่ว่าเงินที่ได้มาก็จะต้องถูกใช้ออกไปหรือว่าเรามีของที่เราจับจองอยากจะได้อยู่ละลิกละลีอยากจะได้อยู่แล้วพอก็พอได้เงินปุ๊บก็จัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนในเรื่องความรักและเรื่องคู่ครองชาวลัคนาราศีตุลนะครับคนที่ยังโสดอยู่เหมือนกับว่าคุณมีใครที่คุณหมายปองหรือคุณชอบอยู่ในใจ อยากจะเจอเขาคนนั้นหรือว่าอยากจะให้เขาคนนั้นเข้ามามีความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณ ก็เป็นไปได้นะนี่คือความหมายเงื่อนไขของดวงดาวแต่ว่า ไอ้ดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวอังคารเนี่ยมันไปอยู่กับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวเจ้าตัวคือดาวศุกร์เนี่ยมันดาวศุกร์มันก็เป็นดาวตัวแทนความรักเหมือนกันมันไปอยู่กับดาวเสาร์มันอาจจะไม่ค่อยสมหวัง success อย่างที่คุณปรารถนานักนะ แต่ว่าได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีใจหาแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ด้วยเงื่อนไขของดวงดาวไอ้ดาวอังคารเป็นเกษตรก็จริงอะไปแต่ไปอยู่กับดาวอาทิตย์อะนะมีใครชอบพอกันอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักอาจจะเป็นด้วยเงื่อนไขของเรื่องงงเรื่องงานก็ได้นะฮะ ส่วน คนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วระวังจะมีปากเสียงทะเลาะขัดแย้งกันเรื่องเงินนะ หรือเข้าใจผิดกันเรื่องเงินเงินทองทองนะโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี